สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เนย Food นะคะ วันนี้ค่ะแม่เนยก็จะชวนเพื่อนๆทำมันฝรั่งแท่งทอดค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยก็จะใช้เป็นมันฝรั่งนะคะ อยู่ที่สองหัวค่ะ ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็นำมาปอกเปลือกออกให้หมดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาหั่นเป็นชิ้นนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ จะง่ายต่อการต้มให้สุกเร็วนะคะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็นำมันฝรั่งของเราค่ะ ต้มให้สุกค่ะ ค่ะ พอมันสุกแล้วนะคะ เราก็ตักมันฝรั่งของเราค่ะ มาใส่ในภาชนะของเราไว้เลยนะคะ แล้วนำมาบดให้ละเอียดเลยนะคะ พอเราบดละเอียดแล้วค่ะ เราก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไปอยู่ที่ สาม ช้อนโต๊ะ เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ตามด้วยพริกไทยนะคะ ปริมาณตามชอบค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนวดจนกว่ามันฝรั่งของเรานะคะ มีความเหนียวนะคะ แล้วก็สามารถปั้นได้ค่ะ ค่ะ พอเรานวดมันฝรั่งของเราจนได้ที่แล้วนะคะ จนเหนียวได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะนำมันฝรั่งของเราค่ะ มาคลึงเป็นเส้นแบบนี้นะคะ ขนาดนะคะ สั้นและยาวตามชอบค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็คลึงแบบนี้เลย จากนั้นเราก็นำมาคลุกในเกล็ดขนมปังของเราค่ะ เราก็จะคลุกให้ทั่วเลยนะคะ เสร็จแล้วตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไป รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็นำมันฝรั่งแท่งของเราค่ะ ลงไปทอดให้เหลืองกรอบเลยค่ะ เราใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะมันฝรั่งของเราก็เหลืองตามที่เราต้องการแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาตักใส่ในตะแกรงของเรานะคะ เพื่อที่พักให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันฝรั่งแท่งทอดของแม่เนยค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆเลยค่ะ ทานคู่กับซอสมะเขือเทศหรือว่ามายองเนสอร่อยมากๆเลยนะคะ ก็ลองไปทำดูค่ะ ไม่ยากค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่เนยก็ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ